รถ automatic ออกตัวสั่นนะทุกคน นี่ครับปัญหาคลัตช์มันไม่จับนะครับ นี่จะเทออกให้ดูนะ เห็นไหม ใหม่นี้จะไข จะครั้งแรกเนี่ยจะออกยากนะครับใช้ค้อนยางตีนะทุกคนนะ เรียงไว้แบบนี้นะ แกะออก
ใครที่ใช้ รถที่เป็นเกียร์ออโต้อยู่นะครับออกตัวนะครับจะรู้สึกสั่นๆนะครับ พอออกไปสักพักหนึ่งก็จะหายนะทุกคนนะครับ มาดูวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับแก้ได้เกียร์ automatic ทุกรุ่นเลยนะครับทุกคนนำไปแก้ไขดูกันนะครับทุกคน สำหรับคันนี้นะครับเป็น Click หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ
ครับ เรียงไว้แบบนี้นะ แกะออกแล้วนะครับเรียงให้ให้ตามดูน็อตของเรานะครับมันจะมีน็อตยาวไม่เท่ากันนะทุกคน ไอ้สามตัวนี้จะสั้น ด้านหลังนี้จะยาวจะยาวนะครับเราต้องเรียงตามนี้แต่ตรงกลางนี้จะยาวสุดนะครับ อ่ะ ถ้าทุกคนนะครับ ไขไม่ออกนะแกะไขน็อตแล้วไม่ออกนะทุกคนใช้ค้อนนะครับค้อนยางนะครับที่เป็นค้อนยาง ตีๆแบบนี้นะครับรอบๆรอบๆรอบๆเลยนะทุกคน นะครับเดี๋ยวเขาก็จะออกนะครับบางคนไขน็อตออกมาแล้ว ทำไมมันไม่ออกใช่ไหมนะครับใช้ค้อนนะครับรถใหม่ๆนี้จะไข จะครั้งแรกเนี่ยจะออกยากนะครับใช้ค้อนยางตีนะทุกคนนะ รถ automatic ออกตัวสั่นนะทุกคนมันอยู่ที่คลัตช์นี่นะครับปัญหาเราต้องถอดมาทำความสะอาดนะครับ ดูฝุ่น แค่นี้ทุกคน ดูนะครับ แหวนนะแหวนนะ ดูทุกคน นี่ครับปัญหาคลัตช์มันไม่จับนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะเทออกให้ดูนะ เห็นไหม เราต้องเอาไปล้างนะทุกคนเนาะ นะครับหรือว่ามีลมเป่าคลัตช์นี้เราต้องหากระดาษทรายมาขูดขูดถูๆไถๆหน่อยเนาะ ครับ นี่มันยัง ดูดิฮะ แล้วมันไม่จับเนาะเวลาเราออกตัวช้าๆมันจะสั่นๆนะทุกคนเนาะนี่ ดูฮะ ล้างก่อนนะครับไป ดีเลยครับทุกคนนี่ มองเห็นใกล้ๆไหมทุกคนดูดูใกล้ๆดูใกล้ๆ ตัวนี้จะเป็นตัว พารถขับเคลื่อนนะทุกคนนะนะครับ ถ้าช่วงนี้ลื่นนะครับคลัตช์เขาก็จะเวลาเราวิ่งก็จะกางออกนี้ครับกางออก มันจะอ้าออกแล้วก็พา พารถวิ่ง พาล้อวิ่งขับเคลื่อนล้อ นะครับเช็ดถ้าคนมีทุกคนมีลมเป่าก็ใช้ลมนะครับ เนี่ย มาดูตรงนี้นะครับ เราก็ทำความสะอาดหน่อยใครจะล้างได้ก็ล้างนะทุกคนนะนี่ครับ หรือใครใช้ลมเป่าก็ได้นะ ทุกคนก็ ดูบูทให้ดีนะครับมันจะมีบูทอยู่นะนี่ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสองตัว นะจุดจุดสำคัญแล้วก็อย่าให้มันร่วงนะนะครับมา ทำความสะอาดขัดกัน จากนั้นนะทุกคน กระดาษทรายขัดทุกคนก้มลงดูใกล้ๆนี่ ใกล้ๆนะทุกคนนะ ผ้าคัดก็เหลือเยอะอยู่นะทุกคนคันนี้ นะครับมาดูมาดูใกล้ๆตรงนี้นะ นี่ครับก็จะมี mark อยู่นะทุกคน นะครับก็ เหลือเยอะเหลือเยอะนะครับ ขัดแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดหน่อย ผ้าสะอาดเช็ดหน่อย นะ อ่ะเราขัดอย่างนี้แล้วเนาะทุกคนเราก็เป่าฝุ่นหน่อย นะครับ แหวน แล้วก็น็อต ตอนแรกเอามือหมุนเข้าไปก่อนนะทุกคน แบบนี้นะนะครับ ป้องกันน็อตปีนเกลียวนะทุกคน สองทีพอครับ ถ้าถ้าเป็นตัวนี้นะทุกคนนะ นี่ ถ้าเป็นตัวนี้ก็คือสองทีพออ่ะอีกทีนี้เพื่อความมั่นใจ โอเค แน่นแล้วครับทุกคน ดูนี้นะครับ ตอนหมุนเข้านี้ เราใช้ ประแจนี้ก็ได้นะทุกคนไม่ต้องใช้บล็อกนะ นี่สามตัว ยาว มาที่นี้นะครับ สำหรับล็อกตัวนี้นะ คนดูใกล้ๆ แล้วก็ตัวนี้นะครับ อ่ะทีนี้เราเริ่มไขแน่นได้แล้วนะครับ อ่าเริ่มไขแน่นไขแน่นทุกตัวนะทีนี้ เริ่มไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ให้ให้ให้แน่นเลยครับแค่นี้
ไม่ดังแล้วนะคะเพื่อนๆโอ้ลื่นไหลลื่นเลยค่ะ ไม่ดังแล้วค่ะ